สิบ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับจังหวัดเลย หนึ่ง ความเป็นมาของจังหวัดเลย เลย เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทย ตั้งอยู่ในแอ่งสกลนคร และอยู่ในกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร มีสภาพภูมิประเทศที่งดงาม อากาศหนาวเย็น เป็นแหล่งเพาะปลูกไม้ดอกไม้ประดับที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศ และยังเป็นจังหวัดท่องเที่ยวที่สำคัญอีกด้วย สอง สัญลักษณ์ประจำจังหวัด ตราประจำจังหวัด เป็นภาพพระธาตุสี่สองลักษณ์ ลักษณะโอเทสิกเจดีย์ สร้างเป็นอนุสรณ์การปักปั่นเขตแดนในรัชสมัยของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิแห่งกรุงศรีอยุธยา กับพระเจ้าชัยเชษฐาแห่งกรุงศรีสันตนาคานาหุต ก่อสร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสาม สร้างเสร็จเมื่อพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหก ตั้งอยู่วัดพระธาตุสี่สองลักษณ์ ซึ่งเป็นวัดที่ไม่มีพระภิกษุสงฆ์พำนัก ริมแม่น้ำมั่น บ้านหัวนายูง ตำบลด่านซ้าย อำเภอด่านซ้าย องค์พระธาตุก่ออิฐก่อปูน มีฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส บนยอดพระธาตุมีแก้วครอบเป็นโคม มีกระดิ่งลูกเล็กๆ แขวนอยู่เหนือโคม กรมศิลปากรประกาศให้เป็นโบราณสถานแห่งชาติ เมื่อวันที่ แปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ดอกไม้ประจำจังหวัด ดอกรองเท้านาลีเหลืองเลย ต้นไม้ประจำจังหวัด ต้นสนสามใบ คำขวัญประจำจังหวัด เมืองแห่งทะเลภูเขา สุดหนาวในสยาม ดอกไม้งามสามฤดู ถิ่นที่อยู่อริยสงฆ์ มั่นคงความสะอาด สาม อาณาเขต จังหวัดเลย ตั้งอยู่ทางตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่จุดหกหนึ่งสอง ตารางกิโลเมตร หรือ เจ็ดล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสามร้อยแปดสิบสอง ไร่ หรือประมาณร้อยละ หกจุดเจ็ดเจ็ด ของพื้นที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีระยะทางจากกรุงเทพมหานคร ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดอื่นๆ ดังนี้ ทิศเหนือ ติดต่อกับแขวงชัยบุรีและแขวงเวียงจันทน์ประเทศลาว โดยมีแม่น้ำโขงและแม่น้ำเหือกไหลกั้นพรมแดนระหว่างกัน ทิศตะวันออก ติดต่อกับจังหวัดหนองคาย จังหวัดอุดรธานี และจังหวัดหนองบัวลำภู ทิศใต้ ติดต่อกับจังหวัดขอนแก่น และจังหวัดเพชรบูรณ์ และทิศตะวันตก ติดต่อกับจังหวัดพิษณุโลก สี่ ภูมิอากาศ จังหวัดเลย เป็นจังหวัดที่เรียกได้ว่าหนาวที่สุดในประเทศ เคยมีอุณหภูมิต่ำสุดประมาณติดลบ หนึ่งจุดสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สี่สิบสามจุดห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิเฉลี่ยตลอดทั้งปีอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าจุดห้า ถึง ยี่สิบหกจุดห้า องศาเซลเซียส และจะมีอุณหภูมิที่หนาวจัดในช่วงระหว่างเดือนธันวาคมถึงเดือนมกราคม โดยช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา จะมีอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ห้าจุดห้า องศาเซลเซียส ห้า วัฒนธรรมและประเพณีของจังหวัดเลย มีดังนี้ งานไม้ดอกเมืองหนาว อำเภอภูเรือ เทศกาลทะเลหมอก ดอกไม้งาม บานสะพรั่งทั้งภูเรือ ในช่วงวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ประมาณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ถึง สาม มกราคมของทุกปี มีการออกร้านแสดงไม้เมืองหนาว งานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขน จัดขึ้นในอำเภอด่านซ้าย ช่วงเดือนแปดของทุกปี งานกาชาดดอกฝ้าย บานมะขามหวานเมืองเลย จัดขึ้นบริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดเลย ประมาณวันที่ หนึ่งถึงเก้า กุมภาพันธ์ของทุกปี งานนมัสการพระธาตุศรีสองรัก จัดขึ้นทุกๆปีในวันเพ็ญเดือนหก ภายในงานเริ่มจากพิธีบูชาพระธาตุ โดยมีเจ้ากวน นางเทียม แสน นางแต่ง และชาวบ้านจัดเครื่องเซ่น ประกอบไปด้วยกระทงใหญ่หนึ่งกระทง และกระทงน้อยแปดกระทง พิธีจะต้องทำก่อนเพล เมื่อเสร็จพิธีก็ยกกระทงใหญ่ไปลอยน้ำ ส่วนกระทงน้อยยกไปบูชาตามริมวัด เสร็จจากพิธีบูชาพระธาตุเป็นพิธีส่งธาตุ โดยประชาชนเอาน้ำอบน้ำหอมใส่ขันและเอาดอกไม้จุ่มซัดไปรอบๆองค์พระธาตุ และงานประเพณีออกพรรษาที่เชียงคาน มีกิจกรรมประเพณีที่สำคัญ อาทิเช่น การแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน ขบวนแห่ปราสาทผึ้ง การแข่งขันเรือยาว การไหลเรือไฟ ผาสาทลอยเคราะห์ การแข่งขันฟุตบอลเชียงคานคัพ การแข่งขันเรือยาว เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ไมตรีระหว่างอำเภอเชียงคานและเมืองชนะคาน แขวงเวียงจันทน์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว หก ภูมิประเทศจังหวัดเลย จังหวัดเลยตั้งอยู่บนพื้นที่ราบสูงโคราช หรือที่เรียกกันว่าแอ่งสกลนคร ลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นทิวเขาในแนวทางทิศเหนือใต้ และจะมีพื้นที่ราบลุ่มระหว่างหุบเขาที่ไม่ใหญ่มากนัก สลับกันอยู่ในแนวเทือกเขา จังหวัดเลยมีภูเขาสูงกระจัดกระจาย โดยเฉพาะทางทิศตะวันตกและทางด้านใต้ของจังหวัด ทั้งนี้ยังมีแหล่งน้ำสำคัญคือแม่น้ำโขง บริเวณตอนบนของจังหวัด เจ็ด อาหารพื้นเมืองของจังหวัดเลย มีดังนี้ ซั่วเห็ดปวก เมี่ยงทูน และส้มโคเคะ แปด สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเลย มีดังนี้ ภูกระดึง ภูเรือ เชียงคาน วัดป่าห้วยลาด ภูลมโล ภูป่าเปาะ ห้วยกระทิง ภูทอก แก่งคุดคู้ และภูผาหมวก เก้า วัดสำคัญของจังหวัดเลย มีดังนี้ วัดศรีคุณเมือง วัดพระพุทธบาทภูควายเงิน วัดท่าคก วัดพระธาตุศรีสองลักษณ์ วัดเนรมิตวิปัสสนา วัดโพนชัย วัดศรีโพชัย วัดมหาธาตุเชียงคาน และวัดท่าแขก สิบ ของฝากขึ้นชื่อจังหวัดเลย มีดังนี้ ผ้าห่มนวมเชียงคาน ไหมพรมถักทอ อำเภอหนองหิน ผ้าฝ้ายทอมือ มะขามหวาน มะขามแช่อิ่ม และหน้ากากผีตาโขน